ก็เพื่อนๆจากที่เราได้อุดตะแกรงไปแล้วนะ ก็ไม่มีแล้วนะครับเม็ดข้าวที่ลงมากับลำนะครับ หมดแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้ต่อนะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนครับสวัสดีนะครับ พบกับโรงสีสุวัฒน์นะฮะ วันนี้ก็ ตะแกรงรั่วนะเพื่อนตะแกรงลำข้าวรั่วนะเดี๋ยวจะพาไปดูครับ เนี่ยครับที่บอกว่า ข้าวลงลำนะครับเพื่อน นี่เลยข้าวลงลำอะไรเงี้ยนะ ตะแกรงมันเริ่มรั่วแล้วนะเพื่อน นี่เลย นี่เลยนี่เลยตะแกรงตะแกรงเริ่มรั่วแล้ว นี่ครับ เราจะเห็นเม็ดข้าวเลยลงลำแล้วนะ เดี๋ยวเราจะซ่อมตะแกรงกันนะครับวันนี้ นี่ครับ ข้าวลง เดี๋ยวเราจะซ่อมตะแกรงกันวันนี้นะ นี่อันนี้เยอะเลยนี่ ครับข้าวรั่วลงตะแกรงลำนะครับเพื่อน ก็เมื่อกี้ปีนดูแล้วนะ ตรงท้องตะแกรงเลยนะ อ๋อหินแรกนะครับหินหนึ่งหินหนึ่ง รั่วนะครับ ก็ รูใหญ่เหมือนกันเอาฟองน้ำอุดไว้นะเมื่อกี้ก็ก็ยังชั่วลงไปหน่อยแต่ก็คงอุดไม่อยู่แล้วมันรั่วมากอะ รั่วมากอะตะแกรงชุดนี้ใช้มาหกเดือนแล้วนะเพื่อน ตั้งแต่หน้าเข้าใหม่นะเดือน เดือนอะไรเนาะเดือนกันยาเนาะ กันยาตุลาพฤศจิกา แปดเดือนแล้วเพื่อนโอ้โหไม่ใช่หกเดือนแปดเดือนแล้ว เราก็เอาเอ่ออุดไว้ เอาฟองน้ำมาอุดไว้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างบนไป นี่นะครับเพื่อนๆก็ สาเหตุที่ตะแกรงมันรั่วข้าวมันลงนะเพื่อนนะ ที่เมื่อวานนี้ที่มันลงอ่ะ ก็ลงจากข้างล่างนู่นนะเพื่อนนะใช้ฟองน้ำอุดไว้นะนะ ตรงหัว คอลงข้าวนะครับ ตรงช่วงหัวตะแกรงนะ ก็ ที่สาเหตุใหญ่ๆก็วันนี้ตรงนี้เลยเนี่ย ปกติเราจะเอาฟองน้ำปิดไว้เงี้ยนะแล้วก็ เอาฝาเนี่ยนะฝาฝาอย่างนั้นนะ อ่าปิด ปิดทับอีกทีนะครับมันก็จะหนีบ ไว้นะมันมีรูรั่วอยู่นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราเปิดรูให้ดู ฟืบโอ้โห รูไม่ใช่น้อยเลยนะ นี่อย่างเงี้ยรูอย่างเงี้ยก็เอาฟองน้ำอุดมันก็อยู่นะเพื่อน ถ้าเกิดเราแบบสีข้าวอยู่เราไม่มีเวลานะรีบๆเงี้ย งานเร่งๆอ่ะ เราก็เอาฟองน้ำอุดไว้ก่อนได้นะครับ เบื้องต้นนะ แต่วันนี้มันอุดไม่ไหวละ เดี๋ยวเราจะตัดตะแกรงมา ปิดตรงนี้นะครับ ขิงเตรียมสว่าน สว่านแล้วก็สายไฟบอลเดินสายไฟมาพี่หน่อย นี่รูใหญ่เลยข้างล่างมีนะรูใหญ่เหมือนกันนะเราก็ฟองน้ำเข้าไปยัดไว้นั่นเงี้ย ใต้หินนะโอ้โห สงสัยต้องได้เปลี่ยนแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวสีข้าวทั้งสองวันก่อนเนาะ งานช่วงนี้งานเร่งทุกวันเลย <coughs> เอาค้อน นี่ก็ต้องรีบนะครับเช้านี้ เมื่อวานก็ค่ำเนาะ มองไม่เห็นอีกอาจจะเปลี่ยนเมื่อวาน ตะแกรงของผมนี่จะใช้ <coughs> ใช้เอ่ออันนี้จะเป็นตะแกรงรูรูกลมนะครับ แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นตะแกรงสานนะเพื่อนเนี่ย เราใช้สองอย่างเลย ไม่ต้องไม่ต้องเถียงกันเลยนะว่าอันไหนออกดีอันไหนออกไม่ดีนะอันไหนออกดีกันนะผมใช้มันทั้งสองอย่างเลยครับเพื่อน โหยขิงข้าวงอกอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเจาะเอาขิงเจาะได้ปะ เดี๋ยวไปดูเศษเศษตะแกรงก่อน นี่แล้วก็มาหาเศษตะแกรงเก่านะครับตะแกรงเก่ามีค่านะครับอย่าไปทิ้งอย่าเพิ่งเอาไปขายของเก่านะ มันมีประโยชน์อยู่นะเนี่ย ก็เอาไว้ตัดปากได้นะครับเนี่ยเพื่อน อ่ะบอลขอกรรไกร เอานี่ปะเลย เดี๋ยวพี่บอกให้ตัด วันนี้พี่จะถ่ายให้เองทำกันแล้วกัน <coughs>
ไกล ถูกถามปะวะ ประมาณนี้ปะ
เออ ตัดตรงๆ ขิงได้ปะ พี่เพิ่งรู้เนี่ยว่าสว่านจมน้ำอยู่เนี่ย ก็ มีทีมงานแล้วก็จะปะแล้วนะครับ เอาเอาทาบก่อนเก่งทาบทาบแล้วก็เจาะทีเดียวเลยสองอัน ทาบทาบไปที่รูเลยเออ เอาทางทางคมเข้าเอาทางนวลนวลออก ก็นี่เบื้องต้นนะครับเพื่อนก็ยังไม่ถือว่า เปลี่ยนชุดใหญ่เนาะเราไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะเนี่ย ปะใช้ไปเรื่อยๆใช้ได้เหมือนกัน ทั้งฟองน้ำทั้งเนี่ยเสริมเสริมซ่อมซ่อมซ่อมสามรอบสี่รอบแล้วเนี่ยรอบที่สี่แล้วเนี่ย เอาละยิงเลย บอลส่งส่งอันนั้นให้ ทะลุไหม ยิงตัวนึงก่อน พอพอจริงๆเอาออกมายิงก็ได้ ยิงได้แล้วมั้ง เอายิงใครไปก่อนเลยหลอกดอกนึง ลองยกขึ้นมาดูได้ว่าข้างล่างอันที่สองอะ ทะลุยัง ทะลุยัง เออทะลุยิงเข้าไปเลยอัดเข้าไปเลย แน่นดีงั้นนะ กด นั่นแหละนั่นแหละซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา เออนั่นแหละยิงเลยตก อ่า หนึ่งอัน ดูข้างนู้นก่อนเออ มันไอ สว่านนั้นมันตอกไว้ป่ะเดี๋ยวพี่ดูดิ เองปรับตอกไว้ป่ะปรับค้อนไว้ป่ะ ทำไมมันแอดแอดวะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้ารูสองเลย ไม่เข้าแผ่นที่สองเลยใช่ไหมเอายิงเอาไหมเอาสว่านเออ ยิงได้แล้วมั้ง เอาจะคัดยัดเข้าไปเดี๋ยวเมื่อกี้เอง ยิงไม่เข้าอ่ะ ตก อันนี้ซ่อมสี่รอบแล้วเนี่ย ขิงมาซ่อมกี่รอบเลย
ผม
ก็ซ่อมทั้งสี่รอบแล้วเพราะว่าอันนี้เพิ่งเปลี่ยนกันเนาะ นี่ได้แปดเดือนแล้วเนี่ยชุดเนี่ย เนี่ย ชุดเนี่ยแปดเดือนแล้ว อันนี้ซ่อมที่วังไสคุณที่หนึ่งจำได้ที่ซ่อมหน้าบ้านลูกค้า
อืมครับ
อ่า
ตรงในบ้านเขาปะ
อ่า นี่ก็ นี่ก็ใช้เป็นปีอะส่วนใหญ่ก็จะใช้แผ่นละปีชุดละปีอะ อันนี้รูแบบมือ สอดได้เลยเนี่ย ใช้มันโหดจังวะ คนอื่นก็ถอดเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย
อืม
คิงโยเน้นตรงที่พี่ดอกเนี่ย อันนี้เราใช้ผสมเลยนะระหว่างตะแกรงสารกับตะแกรง รูกลมนะครับ แต่ก็ผมก็ว่ารูกลมมันก็ออกดีกว่านะออกดีกว่าจริงๆนะ เพราะว่ามัน มันไอรูสารมันให้ตัวได้นะเวลาที่ ที่ข้าวมัน เพราะว่าช่วงที่ข้าวมันลงไปเยอะเนี่ยเหมือนแบบมันบวมออกได้นะ เนี่ยมันบวมได้อย่างเงี้ยมัน มันก็เลยแบบ ไม่ไม่มีการคูดกันนะระหว่างลำ ไอวัตถุที่อยู่ภายในนะกับกับตะแกรงนะ มันก็พากันไปลำก็ไม่ค่อยออกนะครับ แต่เวลาออกถ้าตั้งติดที่ชิดหินนะมันออกดีนะแต่ข้อเสียคืออย่างเงี้ยมันก็ขาดไวอย่างเงี้ย แต่ถ้าตั้งตะแกรงชิดหินนี่ออกดีมากอะ ซ่อมได้ก็ซ่อมนะครับซ่อมไม่ได้เราก็เปลี่ยนนะครับเราเป็นช่างซ่อมนะครับ เปลี่ยนนั่นเป็นวิธีสุดท้ายนะฮะ สโลแกนช่างนะ <laughs> เดี๋ยวนะเข้าอีกเข้าอีกไม่เข้าไม่เข้าใช้ใช้ใช้ สว่านใช้ทิ้ง อ่า เอาตรงนี้พี่อันเดียว เหน็บไว้นะมันมีรูออกนะ โอเคพี่ เสร็จแล้ว นี่นะครับเสร็จแล้วไม่ต้องเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเอาฟองน้ำอุดไว้นะอุดไว้งี้ อ่า แล้วก็ปิดนะครับ นี่แล้วก็ ไม่ต้องกังวลแล้วนะเมื่อวานนี้ข้าวลงลำหน่อยหนึ่งนะเพื่อน พยายามดูนะครับเรื่องข้าวกับลำนะครับถ้าลงเยอะเสียหายลูกค้าเยอะนะครับ ก็ปิดเลยครับ เสร็จ ทำงานได้ครับผม ก็สำหรับการขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีซ่อมอะไรเดี๋ยวเราจะจะถ่ายให้ดูอีกเรื่องตะแกรงนี่เลยนะ มันจะมี อี พี สองนะครับ วันนี้ก็เราก็แค่ เบื้องต้นนะครับเช็คซ่อมเบื้องต้นไป ครับวันนี้ก็ไปทำงานก่อนสวัสดีนะครับ